แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวรับ 1,440 จุดจะหลุดไหมไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะ
ครับพาคุณผู้ชมไปพูดคุยพร้อมกันนะฮะกับคุณรณกฤต สารินวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบล.คันทรี่กรุ๊ปอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณรณกฤตคะประเมินภาพรวมของตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ยังไงบ้างคะ
ครับเราก็เห็น ปัจจัยลบแทรกขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับตั้งแต่เช้า
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับพรบกู้เงิน ใช่ไหมฮะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เป็นตัว กดดันให้หุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างซึ่งเป็นกลุ่มความหวังกลุ่มหนึ่งของนักลงทุนเนี่ย เจอแรงขายนะฮะก็เลยเซนิเมนต์ตลาดก็เลยกระทบอยู่พอสมควรจริงๆจริงๆแล้ววันนี้เนี่ย
ค่ะ
รอบบ้านถือว่าดีด้วยนะครับแต่บ้านเราวันนี้แตกต่างออกไป
อือฮึ
นะฮะ ในช่วงบ่าย ดูแล้วเซนิเมนต์ตลาดเองก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ครับสังเกตได้เลยว่าแรงซื้อในช่วง เช้าๆเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันว่า โอกาสที่จะมีการย่อตัวลงในช่วงบ่ายยังเป็นไปได้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
อือฮึอย่างนี้จะย่อตัวลงไปถึงขนาดไหนฮะ
ดูจาก เซตแล้วเนี่ยโดยเทคนิคนะครับการย่อตัวตรงนี้ก็ ถ้าเป็นแนวรับในวันนี้เลยจะ1435ครับ
อืม
1435 นะคะเป็นแนวรับสำคัญเลยนะคะ
ลดลงมาเล็กน้อย
ครับ
แล้วแนวต้านของเซ็ตล่ะคะวันนี้ให้ไว้กรอบเท่าไหร่คะ
วันนี้ดูเหมือนว่า วันนี้ดูเหมือน1450ไม่ผ่านนะครับแล้วก็เมื่อวานเองก็มีแรงขายแถว
ค่ะ
1454แถวนั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ดูแล้ว วันนี้1450ยังคงเป็นแนวต้านที่ยังต้องฟันฝ่าพอสมควรครับ
ค่ะ
ครับสมมุตินะฮะถ้าหลุด1435ไปแล้วมันจะหลุดลงไปไกลไหมฮะ
คือถ้าเกิดเราดูฟอร์มจากกราฟเลยล้วนๆเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ผมว่า1435จะเอาไม่อยู่นะฮะเอาไม่อยู่
อืม อาจจะเอาไม่อยู่นะฮะ
คือดูแบบลึกๆหมายความว่า ไม่ได้ลึกแบบโลเดิมนะหมายความว่าโอกาสในการปรับฐานรอบนี้มันจะไปได้ขนาดไหน
ครับ
จริงๆเราเห็นแนวรับที่ลึกกว่า1435อยู่
ค่ะ
นะครับ จริงต้องบอกว่า
ลึกไหมคะหลุด
แนวรับอยู่ตรง 1,340 ไม่ถึงนะโทษนะครับ
ค่ะ
ครับ
ดูตัวเลขขึ้นไป
เกือบตกใจเลยนะ
1,000
<laughs> ครับ
นะครับ 1,425 ครับ
อืม
ก็ลงไปไม่เยอะ
เอาตัวเลขกลมๆนะตัวเลขกลมๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ก็ดาวไซด์ไม่ค่อยลึกนะคะทีนี้แรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่ขายออกมาเมื่อวานเป็นวันแรกนี่เป็นสัญญาณอะไรไหมคะหรือว่าแค่ปรับพอร์ต
คือเมื่อวานมันมีเรื่องของสเปนไอ้ของโปรตุเกสด้วยมีเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
กรีซด้วยคือเมื่อวานเนี่ยมันเป็นเครียดครับ
อืม
แต่วันนี้เนี่ยผมมองว่าไม่ขนาดนั้นวันนี้เป็นปัจจัยในประเทศ
ค่ะ
นะฮะ
อือฮึ
แล้วก็ผมว่าประเด็นของอียิปต์เนี่ยเขาจะว่าล่าสุดไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นอียิปต์น่าจะเบาลงแล้วก็น่าจะทำให้ตลาดทางฝั่งยุโรปวันนี้ดีขึ้น
ก็ไม่ได้มีครับ อือฮึ
อืม
นะครับก็คือรอบบ้านมันเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยเกี่ยวกับบ้านเรา
ค่ะ
ครับ
รอบบ้านเขาดีบ้านเราไม่ค่อยดี
ค่ะแต่ว่าถ้าประเมินทิศทางของนักลงทุนต่างชาติหลังจากที่เขากลับมาซื้อสุทธิติดต่อกันหลายวัน
อะฮะ
แล้วก็มีเริ่มมีการขายบ้าง แต่ประเมินในช่วงหลังจากนี้นี่คือเขาน่าจะยังมาซื้อสะสมเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ ผมว่ายังไม่มีความแน่นอนเราดูจากค่าเงินบาทเนี่ย
ค่ะ
ค่าเงินบาทตอนนี้ก็
ครับ
ยังทรงตัวในทิศทางอ่อนค่าอยู่นะครับ
อะฮะ
ก็เลย มองว่าดัชนีในระยะนี้อาจจะแกว่งอยู่ในกรอบล่างลงนิดนึงนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
จะผ่านขึ้นมาหมายความว่าเราจะเริ่มสบายใจว่า ดัชนีเนี่ยกลับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยผมว่ารอบนี้ต้องรอ
อืม
ดัชนีกลับขึ้นไปผ่าน 1,400 นี่แหละฮะ
ค่ะ
1,465 นะฮะถึงจะสบายใจว่าผ่านแล้วนะครับ
อืม
อ๋อ ก็ต้องรอที่
อืม
1,465 ถึงจะสบายใจ ตอนนี้หลายโบรกนี่มีมุมมองว่าจุดสูงสุดของเซ็ตผ่านไปแล้ว คุณรณกฤตมองเหมือนกันไหมคะ
ครับ
หรือว่าจริงๆอาจจะมีโอกาสขึ้นไป 1,600 อีกครั้งหนึ่ง
จุดสูงสุดคือ 1,650 ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ผมยังเรายังมีเวลาอีกตั้งครึ่งปีนะฮะ
ค่ะ
อืม
ผมว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเพราะว่า หนึ่งก็คือว่าคือผมก็จะว่าเราไปอิงกับ ต่างชาติมากไปหรือเปล่า
ครับ
อืม
ที่ พอเห็นต่างชาติขายแล้วก็ไปปรับ target ลงมาเลยแต่ว่า
อะฮะ
พอเรามาดูในแง่ของกำไรบจ.เนี่ย
ก็ยังดีอยู่นะ
ก็ยัง ดีอยู่เลยครับ
ครับ
มาว่ากันไปราย sector ยังดีอยู่ฮะ
อืม
ซึ่ง
อืม
ค่ะ
ถ้าเราจะปรับ target อิงจาก PE เนี่ย
อือฮึ
มันก็ยังได้มูลค่าดัชนีที่ระดับใกล้ๆ 1,700 อยู่นะฮะ
ค่ะก็ยัง
อือฮึ ครับ
เพราะนั้น
ยืนยันมุมมองนะคะ
ใช่ครับ
อะฮะ
ค่ะ
ผมยังคงมองว่ามุมดัชนีที่แนว high เดิมไม่กันออกแค่ high เดิมเนี่ยผมว่ายังมีโอกาสที่ลุ้นด้วย
ค่ะไฮเดินมีโอกาสได้ลุ้นนะคะแล้วก็มุมมองในช่วงหลังจากนี้ผลประกอบการก็น่าจะดีนะคะ
ครับมีลุ้นนะครับ ครับ
ครับครับ
ทีนี้มาในกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างกันนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าตัวของพรบชะลอจริงๆเนี่ยคุณรณกฤตมองว่าคือกลุ่มรับเหมานี้น่าจะโดนหนักกว่านี้อีกเยอะไหมคะ คือมีการประเมินไหมคะว่าแนวทางมันน่าจะออกมาแบบไหนบ้างอะคะ
คือชะลอเนี่ยผมว่าชะลอแน่แหละ
ค่ะ
ครับ
คงไม่ได้ออกมาเร็วเพราะว่า
อือฮึ
มันต้องมีการตีความมันอีกแหละส่วนทักท้วงก็ต้องมีการตีความนะครับแล้วระดับ
อือฮึ
เงินระดับนี้เนี่ยผมว่า ก็คงจะไม่เร็ว
ค่ะ
นะ
อือฮึ
แต่ผมก็ยังคงเชื่อว่ามันยังไม่น่าจะหยุดนะเพราะ
อืม
ครับ
ถ้าเกิดโครงการนี้หยุดไปมันก็กระทบ
ทุกอย่างเลยนะ
รัฐบาลพอสมควร
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ส่วนการประชุม
คนค่ะ
ECB ที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้คุณรณกฤตมองว่าจะมีผลอะไรออกมาที่เป็นพิเศษหรือว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับประเทศไทยไหมครับ
ครับ ผมว่าตัวเลขเศรษฐกิจของทางฝั่งนั้นเองก็ยังไม่ดี
ครับ
แล้วก็ยังมีความกังวลทั้งโปรตุเกสทั้งกรีซทั้งอะไรเข้ามาผมว่า ทางยุโรปยังน่าจะยังคงส่งสัญญาณที่ดีอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอกลับมาที่กลุ่มรับเหมากันอีกนิดนึงนะคะ ถ้าดูจากราคาที่ร่วงลงไปในหลาย ๆ ตัวนี่คือดูดาวไซด์ที่ลงไปเนี่ยแต่ละตัวก็แตกต่างกันไปนะคะ ตัวไหนที่มีโอกาสที่จะถูกกดดันมากที่สุดนะคะในกลุ่มนี้ถ้าหากว่าดูเรื่องของพรบอาจจะชะลอมากกว่านี้ค่ะ
ครับอิตาเลียนไทยครับ
ค่ะ
นะอิตาเลียนไทยจะเป็นตัวที่ถูกกดดันมากที่สุดเพราะว่าเขาก็เป็นยังไงฮะเป็นเจ้าที่ถูกมองว่ามีโอกาสได้งานมากที่สุด
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เชื่อว่ามีนักลงทุนเยอะแยะไปหมดเลยที่ติดหุ้นในกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างอยู่นะคะต้องทำยังไงนะคะคุณรณกฤต
คือผม มันเป็นเรื่องจิตวิทยานะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวงานในมือของกลุ่มรับเหมาเนี่ย
อืม
ยังไม่มีอะไรที่เป็นรวมกับ2 ล้านล้านเข้าไปเลย
อ่า
อืม ครับ
นะฮะแต่ว่า
ค่ะ
พอข่าวนี้ออกมาก็กระทบเล่นกันในเชิงของจิตวิทยากันเยอะ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับถามว่ากระทบตรงไหนมันก็กระทบส่วนใหญ่ครับ
อืม
ค่ะ
ทั้งนั้นเลยฮะกระทบทั้งนั้นเพราะว่ามันจิตวิทยาฮะมันเหมารวมหมดเลย
อะฮะ
ตอนนี้คือดูเหมือนว่าหลายตัวก็เริ่มทยอยออกข่าวมาเพื่อที่จะดึงราคาหุ้นแล้วเหมือนกัน
นะครับ
นะคะว่ามีงานงั้นอย่างนี้แต่คือราคาที่ร่วงมาเชิงจิตวิทยาเนี่ยคือในมุมของคุณรณกฤตมองว่าคือยังไม่ควรที่จะเข้าไปรับสะสมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ <coughs> อย่างนั้นครับคงต้องคือพูดง่ายๆว่าต้องถ้าจะเข้าก็ต้องตั้งรับถอยลงมานิดหนึ่งครับ
ครับ
โอกาสกดดันยังพอมีอีกเยอะนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มของรับเหมาก่อสร้าง
ครับ ครับ ยังมีแรงกดดันอยู่บ้างครับ
อะฮะมันจะเป็น2เด้งไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โครงการบริหารจัดการน้ำ350,000
ค่ะ
ล้านบาทก็มีปัญหาไปเหมือนกันและตอนนี้มาซ้ำอีกลูกหนึ่งก็คือโครงการโครงสร้างพื้นฐาน2ล้านล้าน
น้ำ ครับ
ครับมัน
คือจริงๆแล้วเราก็มองตั้งแต่แรกแล้วว่าโครงการพวกนี้ มันต้องใช้เวลา
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่างว่าอะไรครับพอข่าวมันออกเนี่ยจิตวิทยามันกระทบอยู่
อืม
แล้วมาเจอช่วงตลาดกำลังอ่อนไหวด้วยฮะ
อืม อืม
นะครับในช่วงที่ตลาดขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยข่าวลบพวกนี้มาไม่กระทบหรอกครับ
อืม
นะครับแต่พอในช่วงตลาดอ่อนไหวเนี่ยข่าวนิดเดียวมันก็กระทบแล้ว
ค่ะ ค่ะตอนนี้ถ้าอยากจะขอราคาแฟร์ของหุ้นในกลุ่มรับเหมาที่ยังไม่ได้รวมโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน2ล้านล้านบาทพอจะมีไหมคะ
คือจริงๆราคาที่ให้กันก็ไม่รวมอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างช.การช่างเนี่ย นักวิเคราะห์ทำราคาไว้30 บาทเป็นราคาที่เกิดจากผลประกอบการของเขาไม่ได้รวม2ล้านล้านเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวนะคะ 30 บาท
อิตาเลียนไทยเหมือนกันก็ราคาพื้นฐานก็อยู่ที่7 บาท
7 บาท
อืม
นะฮะก็ไม่ได้รวม2 ล้านล้านเข้าไปครับไม่รวมนะ
นะคะ ITD ค่ะ
ครับ
ต้อง
ตัวสเต็กกับนวรัตน์มีไหมคะ
สเต็กก็ราคาใกล้เคียงกับช.การช่างเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแถว30 บาทเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ
คือจริงๆต้องแยกกันละเพราะว่าจิตวิทยากับมูลค่าพื้นฐานมันต้องแยกกันณเวลานี้
อืม
เพราะหุ้นทุกตัวส่วนใหญ่ตอนนี้มัน under value หมด
อืม
ครับ
แต่โดนต่างชาติขายออกมาแล้วเราก็ตกใจขายตามด้วยมันก็ทำให้ราคาหุ้นร่วงลงมานั่นเองครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจังหวะของการถ้าใครจะสวนในช่วงที่ราคาลงอาจจะต้องรอส่วนใครที่ติดอยู่นี่อย่างนี้ก็ต้องทนถือนะคะ
อืม
คือผมว่าถ้าเกิดซื้อลงทุนระยะมองระยะยาวครับเพราะตลาดเรามองระยะยาวมันโอเคอยู่แล้ว
สำหรับกลุ่มนี้ ค่ะ
ระยะสั้นมันก็จะมีแรงกดดันอย่างนี้ครับ
ครับ อ่าฮะผมมาถามกลุ่มแบงก์กันบ้างนะกลุ่มแบงก์ที่มีข่าว
ค่ะ
ครับ
คราวสำหรับ TMB นะฮะที่บอกว่ามีแบงก์จะเข้าซื้อหุ้นจากกลุ่ม
ครับ
ING ประเมินแล้ว TMB ยังคงน่าสนใจไหมฮะ
หารไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าข่าวจะชัดเจนอะไรกันแค่ไหน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า เรื่อง TMB เนี่ยผมว่าเคสนี้เนี่ยคุยกันมาอย่างน้อย5 ปีละ
ค่ะ
อือฮึ
ข่าว
ครับ
เราเล่นข่าวนี้มาอย่างน้อย5 ปีละ
เป็นข่าวเดิมนะคะ
อืม
ที่เล่นกันวนแล้ววนอีก
ข่าวเดิมแล้วก็ราคาหุ้น TMB ก็ผันผวนอิง
ค่ะ
ผมเสียดายตรงที่ว่า ราคาหุ้นไม่เป็นอิสระครับ
อืม
ไปเล่นตามข่าวจนไม่มีอิสระในการที่ราคาจะเคลื่อนไหวตาม fundamental ของเขาเลย
อืม
อืม
ผมว่าเนี่ยนักลงทุนต้องระวังคือ อย่างนี้หลีกเลี่ยงดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะหนึ่งคือราคาหุ้นเหมือนกับว่าไม่อย่างที่ผมเรียนนะมันไม่ใช่เป็นธรรมชาติของราคาหุ้นฮะหลีกเลี่ยงครับ
ค่ะ
อืมเล่นตามข่าวไป
ค่ะ มันเป็นข่าวเดิมๆที่เล่นกันนะคะ
ไปดูหุ้นตัวอื่นดีกว่าใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นมาดูตัวของเบกันบ้าง ในมุมของการเข้ามาซื้อหุ้นในครั้งนี้ น่าจะช่วยเสริมจุดแข็งทำให้ราคาของหุ้นเบในช่วงหลังจากนี้ไป ถ้ามองกันในระยะยาวนี่คุณรณกฤตมองว่าโอกาสที่จะขึ้น หรือว่ามีการปรับเป้าราคานี้จะมีสูงขนาดไหนคะ อัพไซด์
ก็ น่าจะดีในระยะยาว
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นในระยะสั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องข่าวเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่
อืม
นักลงทุนต้องแยกให้ได้นะครับคนที่เล่นสั้นก็คือว่าราคาขึ้นมาน่าพอใจก็ขาย
ค่ะ อืม
อืม
นะครับซึ่งขายว่าถามว่าขายตรงไหนตอนนี้มันก็จะมีแนวของเขาอยู่ที่เท่าไหร่39ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นส่วนจะลงทุนระยะยาวก็ต้องมาดูนโยบายอีกทีหนึ่งคล้ายๆกับอะไรฮะคล้ายๆกับตัวTCAP
อืม ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะช่วงแรกที่เขาไปรวมกันเนี่ยราคาหุ้นไปไม่ไหวนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
แต่พอระยะยาวเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็ให้มองระยะยาว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะสะสมระยะยาวอาจจะต้องรอย่อนะคะ
ครับ
ใน
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ แล้วในช่วงบ่ายนี้นะคะ หุ้นเด่นที่แนะนำจากคันทรี่กรุ๊ปแนะนำเป็นตัวไหนคะ
คือผมมองอย่างนี้ว่าหุ้นในกลุ่มที่มีผลกระทบน้อยที่สุดณเวลานี้และเงิน
ครับ
ค่ะ
จะไหลเข้าไปในกลุ่มนั้นคือกลุ่ม ICT ครับ
ICT นะฮะ
มีตัวไหนบ้างคะ
จะเป็นกลุ่มนี้น่าจะปลอดน่าจะเป็น defensive ที่สุดแล้วตอนนี้
ครับ
ค่ะ
สังเกตดูให้ดีนะครับ Advance ราคาเกือบจะ new high เห็นไหมฮะ
อ่าครับ
ค่ะ
สื่อสารเป็นอย่างนี้ผมว่าเพราะนักลงทุนผมว่าต้องยอมสลับบ้างไว้เข้ากลุ่มเหล่านี้
ICT นะฮะอืม
นะเพราะว่าปลอดภัยที่สุดแล้วตอนนี้ครับ
ครับ มี Advance ใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวไหนอีกฮะ
นี่คือตัวใหญ่ลองดูตัวเล็กไหมฮะเก็งกำไร
ครับ ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เก็งกำไรก็ได้เอาเงินไปกินใช้ระหว่างวัน
ครับ
ผมว่าผมดูหุ้นตัวหนึ่งที่ลงมาเยอะคือหุ้นของ Jasmine Telecom นะ
Jasmine นะฮะ
หรือตัวย่อคือ JTS นะฮะ เขามีบริษัทในกลุ่มก็คืออะไรคือ
JTS
Jazz
ครับ
แล้วก็ Mono นะฮะเห็นไหมครับว่า
อืมอืมอืม
ทั้ง Mono และ Jazz ราคาสวนตลาดไม่ลงด้วย
ครับ อืม
อืม
JTS ยังไม่ขึ้นเลยฮะ
อืม
เมื่อเช้า
ก็เป็นตัวหนึ่งที่
ค่ะ
นะเป็นลูกนะฮะเป็นลูก เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าธุรกิจน่าจะมีการปรับไปตามตัวแม่
ค่ะ
แต่ผมว่าราคาหุ้นลงลึกมากต่ำกว่า
ค่ะ
book value ด้วยครับ
ค่ะเมื่อเช้านี่คือราคาที่บอกว่าต่ำกว่า
ครับ
book value นี่คือราคาประเมินในด้านของแฟร์เท่าไหร่คะตัวนี้
ครับ ครับ คือ book value เขาตอนนี้อยู่2.40
JTS
บาทนะครับ
2.40
ราคาหุ้นบาท76เองครับ
บาท ค่ะเมื่อเช้าขึ้นมาประมาณ
อ๋อครับ
8% นะคะ
ครับ
JTS นะครับ JTS นะฮะ
ค่ะ
JTS
JTS นะคะคือ
ครับ
ราคาขึ้นมา
ดู
1% ครับ
อ๋อขึ้นมา 1% กว่าๆนะคะ
อืมอืม ครับและตัวนี้จะ
สำหรับเมื่อช่วงเช้า
ลงทุนในรูปแบบไหนฮะระยะสั้นหรือว่าลงทุน
เก็ง
ตัว
ได้
กำไรนะคะ
นี้ ตัวนี้ผมว่าคือถ้าเกิด trading ก็จะมีแนวต้านก็บาท
บาท
ค่ะ
95แต่ผมว่าราคาหุ้นเขายังเป็นตัวที่ยังไม่ขึ้นนะแล้วอยู่ในกลุ่มตัวแม่ที่แข็งแรง
95นะ ครับ
ผมว่ามีโอกาสนักลงทุนจับเป็นรอบก็ได้หรือใครจะซื้อแล้วถือสักระยะหนึ่งก็ได้
อืม ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ก็
ครับ
แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณรณกฤตคะตัวนี้
ผมว่าราคากระดานนี่แหละรับได้บาท 75บาท
รับได้นะคะ
ก็รับเลย
7บาท 76อะไรแถวๆนี้
บาท 76 นะฮะ
ค่ะเป็นตัวเดียวที่แนะนำวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ตัว Advance ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็แนวรับของ SET Index ไทยนะคะ จะอยู่ที่ 1,435 จุดนะคะ โอกาสเสี่ยงหลุดมีสูงเหมือนกัน
อืมครับ
1,425 จุดเป็นรับถัดไปนะคะ ส่วนหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเมื่อสักครู่เราก็ได้สอบถามราคาของ Fair Value ของ Country Group ให้แล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่สบายใจ หุ้นเด่นแนะนำวันนี้เป็นกลุ่มสื่อสาร
ใช่
มี 2 ตัว
ครับก็คือ Advance แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
JTS นะฮะที่เป็นบริษัทลูกของ Jasmine นะฮะที่
ค่ะ
บอกว่าอาจจะเล่นระยะสั้นก็ได้นะฮะหรือว่าอาจจะซื้อแล้วก็ลงทุนเป็นรอบๆก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้อาจจะได้อานิสงส์นะฮะหลังจากที่ปีนี้มีการเดินหน้าเรื่องของ ICT ค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ ก็ราคาอยู่ที่1บาท76สตางค์แฟร์ของ Country Group อยู่ที่2บาท40สตางค์นะคะ ถ้าดูราคาย้อนหลังเนี่ย1เดือนนี้ขึ้นมาประมาณ 8% แล้วถ้าหากว่าไปดูย้อนหลังกันจริงๆเนี่ย3เดือนเนี่ยราคาติดลบลงมา 21% วันนี้ก็ถือว่าได้ว่าสีเขียวสวน SET Index เลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แนะนำในวันนี้ควบคู่ไปกับตัวของ
ครับ
Advance นั่นเองนะคะ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าห้ามพลาดตะลุยตลาดทุนครับ